อันนี้ตรงนี้อาจจะดูชัดหน่อยว่า เอ่อ อาคารตัวอาคารเนี่ย เขาใช้ไม้ค้ำยัน เพื่อให้ กับผนัง ใช้ตรงนี้เขาจะไม่ไม่มีใช้เหล็กเลย ใช้ไม้ทั้งหมดในการก่อสร้าง แล้วก็ใช้วิธีการ สมัยก่อนคนเก่ง วิศวกรหรือสถาปัตย์เขาเก่ง เขาเอาไม้มาค้ำยันเพื่อตัวอาคารนี้ให้อยู่ นะส่วนโครงสร้างข้างใน น่าจะมีอะไรพิเศษ มากกว่านี้ เนี่ยเห็นจะเป็นไม้ค้ำตลอดเลย นี่คือการสร้าง แบบโบราณหลายพันปีก่อน เขาสร้างอาคารด้วย มีความอัจฉริยะ เก่งมาก แล้วอยู่คงทนมาได้เป็นพันปี นี่คือ เอ่อความสามารถของคนโบราณอย่างนี้ นะครับ